ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Ecology รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอนสเตอร์ต่างๆในโลกของ Monster Hunter ในครั้งนี้เราจะไปทำความรู้จักกับมังกรโบราณผู้ควบคุมสายฟ้าและยังเป็นหนึ่งในมังกรโบราณที่ปรากฏตัวมาตั้งแต่ Monster Hunter ภาคแรกกับสัตว์มายา kirin kirin นั้นเป็นมังกรโบราณที่ถือว่าเป็นภาพมายานะครับมันมีขนประกายสีเงินที่สวยงามและมีเขาที่ยื่นออกมาจากหน้าผากว่ากันว่าพวกมันนั้นเนี่ยมีจำนวนที่น้อยเอามากๆดังนั้นแล้วนะครับมันจึงถูกเปรียบว่าเป็นสัตว์มายาและนอกจากนี้มันยังได้รับความเคารพนับถือจากบางเผ่าอีกด้วยนะครับถึงแม้ว่า kirin นั้นจะถูกปฏิบัติเหมือนกับเป็นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับแต่ที่จริงแล้วร่างกายของมันนั้นก็จะมีขนาดที่เล็กมากซึ่งขนาดร่างกายของมันนั้นเนี่ยจะประมาณมอนสเตอร์ขนาดกลางเพียงเท่านั้นเองนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามความอันตรายของมันนั้นกลับตรงกันข้ามกับขนาดร่างกายของมันพลังในการต่อสู้ของมันนั้นเนี่ยจะเหนือกว่ามอนสเตอร์ขนาดใหญ่หลายสายพันธุ์อยู่มากเลยนะครับจากที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าพวกมันนั้นเนี่ยมีจำนวนที่น้อยเอามากๆนะครับผมแต่บริเวณพื้นที่ที่ได้มีการยืนยันในการพบเห็นพวกมันนั้นกว้างเอามากๆทางสมาคมฮันเตอร์หลายๆแห่งต่างก็ได้มีการยืนยันในการพบเห็นพวกมันทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแถบเทือกเขาฟูลาฮิยาหนองน้ำเมตาเป้พื้นที่ชุ่มน้ำครุปทีออสชั้นบนสุดของหอคอยโบราณฟอนลอนหรือแม้แต่แถบภูเขาไฟของภูมิภาคเอลเดนะครับนอกจากนี้แม้กระทั่งทีมสำรวจมังกรโบราณในทวีปใหม่นั้นก็ยังได้มีการรายงานการพบเห็นมันอยู่เช่นกันในช่วงต้นได้มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับการตั้งรกรากในพื้นที่ต่างๆของพวกมันซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะความเร็วในการเคลื่อนที่ความอดทนและความสามารถในการปรับตัวของมันก็เป็นไปได้นะครับซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว kirin นั้นเนี่ยจะไม่มีที่อยู่อาศัยเฉพาะและจะทำการกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ดังนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับผมหากที่ที่ปรากฏตัวอยู่ตามสถานที่ต่างๆนั้นจะเป็นตัวเดียวกันมันมีความลึกลับมากมายเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของตัวมันเองนะครับและข้อมูลเนี่ยก็มีความซับซ้อนเนื่องจากมันมีจำนวนที่น้อยเอามากๆในช่วงเวลาหนึ่งนะครับมันเคยถูกกล่าวถึงว่าเป็นวัวที่เรืองแสงสีขาวหรือว่าเป็นหมาป่าที่มีเขาด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถจำแนกประเภทได้แต่จากการวิจัยในภายหลังจึงได้ข้อสรุปว่าควรทำการจัดมันไว้อยู่ในสายพันธุ์มังกรโบราณซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้ kirin ถูกกำหนดให้เป็นสายพันธุ์มังกรโบราณนี้ก็คือมันมีความสามารถพิเศษในการควบคุมสายฟ้าได้อย่างอิสระนั่นเองเมื่อ kirin จะปรากฏตัวขึ้นนะครับก็จะมีเสียงฟ้าร้องถึงแม้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีอากาศดีก็ตามนะครับและเมื่อมันทำการปรากฏตัวขึ้นมาสภาพอากาศในบริเวณโดยรอบก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและจะเกิดเมฆฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่ไปทั่วบริเวณ พลังสายฟ้าที่ปรากฏขึ้นทุกครั้งเมื่อ kirin ทำการส่งเสียงร้องขึ้นไปยังท้องฟ้านั้นทรงพลังมากเลยนะครับ เพียงแค่การระเบิดของสายฟ้าเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็พอที่จะแบ่งหินขนาดใหญ่ออกเป็นสองส่วนได้อย่างง่ายดาย นอกจากพลังในการโจมตีแล้วนะครับแม้แต่การโจมตีที่พื้นฐานที่สุดของมันนั้นเนี่ยก็ยากที่จะคาดเดาได้นะครับ ตัวของ kirin นั้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเปลือกนอกแต่ผิวของมันนั้นเนี่ยก็แข็งแรงเกินกว่าที่การโจมตีทั่วๆไปจะทำอันตรายต่อมันได้อีกทั้งขาของมันก็ได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดีนะครับลูกเตะของมันนั้นเนี่ยจึงทรงพลังเป็นอย่างมากเขาที่ยื่นออกมานั้นเนี่ยจะเป็นอาวุธที่สามารถทำการเจาะทะลวงเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งได้และในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ควบคุมความสามารถในการควบคุมสายฟ้าของมันด้วยนะครับ ซึ่งเขาของมันนั้นถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังเอามากๆแต่ในทางกลับกันนะครับเขาของมันก็เป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างง่ายในการโจมตีใส่มันเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามจากที่ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่าการหักเขาของมันนั้นเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายมากเท่าไหร่ kirin ในสภาพที่เขาหักไปแล้วก็ยังคงความสามารถในการควบคุมสายฟ้าได้เหมือนกับตอนปกติเลยนะครับ จากรายงานนั้นได้มีการระบุเอาไว้ว่า kirin บางตัวนั้นจะมีพลังพิเศษเมื่อเขาของมันถูกหักออกโดยที่จะเกิดปรากฏการณ์การปลดปล่อยขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้พื้นที่โดยรอบสว่างขึ้นหลังจากแสงนั้นหายไปนะครับก็จะพบว่าตัวของ kirin เองได้หายไปเช่นกัน ในบริเวณแผงคอของ kirin นั้นทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้านะครับซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่ถูกกักเก็บเอาไว้ในบริเวณนั้นก็จะเหนือกว่าฟูฟูที่กักเก็บพลังงานเต็มที่ขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อ kirin โกรธมันจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากร่างกายนะครับทำให้บริเวณรอบคอของมันนั้นเนี่ยทำการเปล่งแสงและนอกจากนี้ยังสามารถที่จะเห็นกระแสไฟฟ้าที่อยู่รอบๆตัวมันได้อีกด้วย ตำนานที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ kirin นั่นก็คือได้มีคนไปเจอ kirin ที่กำลังเลี้ยงดูลูกที่เป็นมนุษย์นะครับอีกทั้งในมือของเด็กคนนั้นเนี่ยก็ยังถือดาบที่ทำด้วยเขาของ kirin อีกด้วย แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถหาคำตอบได้ว่าใครที่เป็นผู้พบเจอและไปพบเจอที่ไหนนะครับเรื่องนี้เนี่ยจึงได้กลายเป็นแค่ตำนานเรื่องเล่าเพียงเท่านั้นเอง ในเวลาต่อมานะครับพื้นที่ทะเลป่าซึ่งเป็นที่รู้จักกันภายใต้เขตอำนาจของทางสมาคมฮันเตอร์บันบาเร่ได้มีการยืนยันถึงการมีอยู่ของสายพันธุ์ย่อยของ kirin นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ย่อยของ kirin นี้จะมีลำตัวเป็นสีดำสนิทซึ่งตรงกันข้ามกับสายพันธุ์ปกติที่ส่องแสงสีขาวเงิน ตัวของมันนั้นหายากยิ่งกว่าสายพันธุ์ปกติเลยนะครับผมซึ่งฮันเตอร์ที่มีประสบการณ์การล่ามาอย่างโชกโชนเองเนี่ยก็แทบจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของมันเลยนอกจากนี้ทางสมาคมฮันเตอร์เองก็ไม่ค่อยที่จะมี quest ให้ล่า kirin สายพันธุ์ย่อยเลยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันจึงเป็นยิ่งกว่าภาพลวงตามากกว่าสายพันธุ์ปกติเสียอีก ตัวของมันนั้นมีความสามารถในการควบคุมพลังความเย็นที่สามารถแช่แข็งสภาพแวดล้อมได้เพียงแค่การเหวี่ยงเขาของมันเพียงเท่านั้น และด้วยความสามารถนี้นะครับ น้ำค้างแข็งจึงทำการก่อตัวขึ้นรอบๆสายพันธุ์ย่อยของ kirin ซึ่งว่ากันว่าน้ำค้างแข็งที่ทำการเกาะติดกับหางของมันนั้นจะไม่ละลายนะครับ ถึงแม้ว่าจะนำหางของมันไปเป็นวัตถุดิบแล้วก็ตาม การโจมตีของ kirin สายพันธุ์ย่อยนั้นก็จะคล้ายคลึงกับสายพันธุ์ปกตินะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแทนสายฟ้า และจะแตกต่างกันในบางท่าของการโจมตี พื้นที่ศูนย์องศาสมบูรณ์ก็จะถูกสร้างขึ้นมาในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงของตัวมันนะครับ เมื่อมันโกรธอากาศเย็นที่ล้อมรอบตัวมันก็จะแรงขึ้น และมีไอเย็นทำการล้อมรอบอยู่ที่คอของมัน ลำตัวสีดำของมันนั้นก็จะถูกห่อหุ้มไปด้วยน้ำแข็งสีขาว ซึ่งให้ความรู้สึกแตกต่างกับสายพันธุ์ปกติ และดูน่ากลัวในเวลาเดียวกัน kirin นั้นนะครับผมเป็นมอนสเตอร์ที่ถูกออกแบบมาในรูปร่างของยูนิคอร์นซึ่งเป็นม้าเขาเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงถูกจัดอยู่ในสายพันธุ์มังกรโบราณนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากชื่อของตัว kirin เองนะครับคำว่า kirin นะฮะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะแปลว่ายีราฟนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ kirin นั้นเนี่ยจะเป็นสัตว์มายาตามชื่อของมันเลย ซึ่งคำว่า kirin นั้นเนี่ยนอกจากจะแปลได้ว่าเป็นยีราฟแล้วนะครับ ความหมายของคำว่า kirin ในภาษาญี่ปุ่นนั้นยังสามารถหมายถึงกิเลนของทางประเทศจีนได้ด้วยนะครับ โดยที่กิเลนนั้นตามตำนานจีนได้ว่ากันว่ามันมีรูปร่างเหมือนกับกวาง หัวเป็นมังกรแต่มีเขาเดียว ซึ่งกิเลนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจะมีเขาเดียวนะครับ แต่ด้วยความที่เขาว่ากันว่ากิเลนนั้นมีหัวเป็นมังกร ดังนั้นภาพวาดในยุคหลังๆนะครับ จึงทำให้กิเลนมีสองเขาไว้นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยกิเลนจะมีหางเหมือนวัว เท้าจะมีกีบเหมือนกับม้านะครับ อีกทั้งยังเป็นสัตว์วิเศษ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีด้วยนะครับผม และจากลักษณะรูปร่างของกิเลนตามที่ผมได้ทำการอธิบายไปแล้วนะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับสัตว์ที่อยู่ในเทพนิยายของทางตะวันตกแล้วเนี่ยก็คือยูนิคอร์นนั่นเอง ซึ่งทั้งสองเองก็จะมีเขาอันเดียวเหมือนกัน แล้วก็มีรูปร่างเป็นม้าเหมือนกันนะครับ และทาง Capcom เองก็ได้ทำการเลือกใช้ดีไซน์ของยูนิคอร์นเข้ามาในเกม เพื่อที่จะได้ไม่ดูแปลกแยกไปจากมอนสเตอร์ตัวอื่นๆมากนั่นเองครับผม ดังนั้นแล้วจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ถ้าหาก kirin จะเป็นสายพันธุ์มังกรโบราณ ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าคงจะไม่งงกันอีกนะครับ ว่าทำไม kirin ถึงถูกจัดเป็นมังกรโบราณ และรู้กันหรือไม่ครับว่า kirin นั้นเนี่ยไม่ได้มีพลังโจมตีรุนแรงแค่เพียงในเกมเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังส่งผลถึงโลกจริงอีกด้วยโดยในเกม Monster Hunter ภาคแรกสุดนั้นเนี่ยได้มีคนไปเจอบั๊กที่ร้ายแรงนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือหากทำการเซฟหลังจากที่ได้ปราบ kirin ไปแล้ว ข้อมูลในเซฟก็จะหายไปนั่นเองครับผม ซึ่งก็เป็นมุกขำๆว่าเซฟเกมนั้นได้ถูกทำลายโดยสายฟ้าของ kirin เพราะเนื่องจากไปล่าสัตว์เทพนั่นเองครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้ทางช่องของเราก็ยังคงมีคลิปต่างๆอีกมากมาย ลองย้อนกลับไปดูกันได้เลย และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ